พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพุธที่ สิบแปด มิถุนายน สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สองบทที่เก้า ข้อ หกถึงสิบเอ็ด พี่น้อง ผู้ที่หว่านเมล็ดพืชเพียงเล็กน้อย ก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อย ผู้ที่หว่านเมล็ดพืชมากก็จะเก็บเกี่ยวได้มาก แต่ละคนจงให้ตามที่ตั้งใจไว้ มิใช่ให้โดยนึกเสียดาย มิใช่ให้โดยฝืนใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักผู้ที่ให้ด้วยใจยินดี พระเจ้าประทานพระหรรษทานทุกประการแก่ท่านได้อย่างอุดม เพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งเพียงพอ และยังมีเหลือเฟือสำหรับกิจการดีทุกประการอีกด้วย ดังที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เขาเอื้อเฟื้อแจกจ่าย เขาให้แก่คนยากจน ความชอบธรรมของเขา ดำรงอยู่ตลอดนิรันดร พระองค์ผู้ประทานเมล็ดพืชแก่ผู้หว่าน และประทานอาหารเลี้ยงชีวิต จะทรงจัดหาและทรงทวีเมล็ดพืชที่ท่านหว่าน และจะทรงเพิ่มพูนผลแห่งความชอบธรรมของท่านด้วย ท่านจะมั่งคั่งบริบูรณ์ทุกประการ เพื่อจะแจกจ่ายได้อย่างใจกว้าง ทานบริจาคของท่านซึ่งเราจะจัดแจกนี้ จะทำให้มีการขอบพระคุณพระเจ้า บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวบทที่หก ข้อ หนึ่งถึงหก และข้อ สิบหกถึงสิบแปด เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า จงระวัง อย่าปฏิบัติศาสนกิจของท่านต่อหน้ามนุษย์เพื่ออวดคนอื่น มิฉะนั้น ท่านจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ ดังนั้นเมื่อท่านให้ทาน จงอย่าเป่าแตรข้างหน้าท่าน เหมือนที่บรรดาคนหน้าซื่อใจคดมักทำในศาลาธรรมและตามถนน เพื่อจะได้รับคำสรรเสริญจากมนุษย์ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ส่วนท่านเมื่อให้ทาน อย่าให้มือซ้ายของท่านรู้ว่า มือขวากำลังทำสิ่งใด เพื่อทานของท่านจะได้เป็นทานที่ไม่เปิดเผย แล้วพระบิดาของท่านผู้ทรงหยั่งรู้ทุกสิ่งจะประทานบำเหน็จให้ท่าน เมื่อท่านอธิษฐานภาวนา จงอย่าเป็นเหมือนบรรดาคนหน้าซื่อใจคด เขาชอบยืนอธิษฐานภาวนาในศาลาธรรม ตามมุมลานเพื่อให้ใครๆเห็น เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ส่วนท่านเมื่ออธิษฐานภาวนา จงเข้าไปในห้องส่วนตัว ปิดประตู อธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้สถิตอยู่ทั่วทุกแห่ง แล้วพระบิดาของท่านผู้ทรงหยั่งรู้ทุกสิ่งจะประทานบำเหน็จให้ท่าน เมื่อท่านทั้งหลายจำศีลอดอาหาร อย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนบรรดาคนหน้าซื่อใจคด เขาทำหน้าหมองคล้ำเพื่อแสดงให้ผู้คนรู้ว่า เขากำลังจำศีลอดอาหาร เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ส่วนท่านเมื่อจำศีลอดอาหาร จงล้างหน้า ใช้น้ำมันหอมใส่ศีรษะ เพื่อไม่แสดงให้ผู้คนรู้ว่า ท่านกำลังจำศีลอดอาหาร แต่ให้พระบิดาของท่านผู้สถิตอยู่ทั่วทุกแห่งทรงทราบ และพระบิดาของท่านผู้ทรงหยั่งรู้ทุกสิ่งก็จะประทานบำเหน็จให้ท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ เมื่อปลายปีคศสี่สิบ เกิดกันดารอาหารทั่วแคว้นยูเดีย บรรดาคริสตชนที่กรุงเยรูซาเล็มตกอยู่ในภาวะยากลำบาก ยากอบ เคฟาสและยอนที่เป็นผู้นำพระศาสนาจักร ขอร้องเปาโลให้คิดถึงคนยากจน ซึ่งท่านสารภาพไว้ในจดหมายถึงชาวกาลาเทีย บทที่สองข้อเก้าถึงข้อสิบว่าสนใจทำอยู่แล้ว เปาโลตอบสนองคำร้องขอด้วยการโน้มน้าวจิตใจบรรดาคริสตชนของพระศาสนาจักรที่ท่านดูแลอยู่ ให้รวบรวมปัจจัยส่งไปช่วยคริสตจักรที่เยรูซาเล็ม ในตอนท้ายของจดหมายถึงชาวโครินธ์ฉบับแรก เปาโลพูดถึงการบริจาคช่วยพระศาสนาจักรที่เยรูซาเล็มว่า เกี่ยวกับเรื่องการเก็บทานบริจาคเพื่อผู้ศักดิ์สิทธิ์ ท่านทั้งหลายจงปฏิบัติเหมือนกับที่ข้าพเจ้ากำหนดไว้สำหรับพระศาสนาจักรต่างๆในแคว้นกาลาเทีย ทุกวันแรกของสัปดาห์ แต่ละท่านจงเก็บเงินที่ท่านประหยัดไว้ เพื่อจะได้ไม่ต้องเก็บเรี่ยรายเมื่อข้าพเจ้ามาเยี่ยม เมื่อข้าพเจ้ามาถึงข้าพเจ้าจะส่งผู้ที่ท่านเลือกไว้ให้นำเงินทานไปยังกรุงเยรูซาเล็ม โดยถือจดหมายรับรองจากข้าพเจ้า ถ้าเหมาะสมที่ข้าพเจ้าจะไปด้วยตนเอง คนเหล่านั้นจะเดินทางไปพร้อมกับข้าพเจ้าด้วย เปาโลมีความละเอียดมากครับเกี่ยวกับเงินบริจาค ในจดหมายฉบับที่สองเปาโลพูดถึงการบริจาคอีก โดยยกพระศาสนาจักรที่มาซิโดเนียเป็นตัวอย่าง มาซิโดเนียเป็นจังหวัดหนึ่งของกรีซ ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของแคว้นอาคายา เป็นจังหวัดที่เมืองโครินธ์ตั้งอยู่ พระศาสนาจักรแห่งนี้บริจาคด้วยใจกว้าง เขาบริจาคด้วยความสมัครใจตามกำลังความสามารถ แม้พวกเขาเองก็ยากจน ต่อจากนั้นเปาโลก็น้อมน้าวชาวโครินธ์ โดยกล่าวถึงพระเยซูคริสต์เป็นตัวอย่างว่า พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา แม้ทรงร่ำรวย พระองค์ก็ยังทรงยอมกลายเป็นคนยากจน เพราะเห็นแก่ท่าน เพื่อท่านจะได้ร่ำรวยเพราะความยากจนของพระองค์ ประโยคที่อยากจะนำมารำพึงด้วยกันเป็นพิเศษในวันนี้ก็คือ ผู้ที่หว่านเมล็ดพืชเพียงเล็กน้อยก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อย ผู้ที่หว่านเมล็ดพืชมากก็จะเก็บเกี่ยวได้มาก แต่ละคนจงให้ตามที่ตั้งใจไว้ มิใช่ให้โดยนึกเสียดาย มิใช่ให้โดยฝืนใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักผู้ที่ให้ด้วยใจยินดี เปาโลใช้หลักเกณฑ์ที่ชาวสวนหรือชาวนาใช้ในการหว่านเมล็ดพืช คนที่ตระหนี่ถี่เหนียวในการหว่านจะอดอยากเมื่อถึงฤดูหนาว เพราะผลผลิตได้ไม่พอรับประทาน กฎเกณฑ์นี้ยังใช้ได้กับเรื่องอื่นด้วย เช่น ลูกจ้างที่คอยดูนาฬิกาเวลาทำงาน ก็ยากจะได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือน พ่อแม่ที่ไม่มีเวลาให้ลูกตอนเขายังเล็ก อาจจะพบว่าลูกๆก็ไม่มีเวลาให้เขาในยามชรา การประหยัดเป็นได้ทั้งดีและไม่ดีแล้วแต่สถานการณ์ การประหยัดคำพูดไม่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นด้วยวาจาร้อนแรง เป็นความคิดที่ดี การประหยัดเงินไม่ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย ก็เป็นการกระทำที่ดี เมื่อลูกคนเล็กใช้จ่ายเงินที่ได้รับจากบิดาอย่างสุรุ่ยสุร่าย ไม่ช้าเขาต้องไปขออาหารที่สุกรกินมารับประทาน โดยเจ้าของไม่ยอมให้ แต่ก็มีบางเวลาเมื่อเราพบไข่มุกเม็ดงาม เราก็ควรขายทุกสิ่งที่มีเพื่อซื้อไข่มุกเม็ดนั้นไว้ บางครั้งก่อนจะทำอะไรเราก็ควรดูทิศทางลมเหมือนกัน แต่สิ่งที่เราต้องระลึกไว้เสมอก็คือ คนที่หว่านเพียงเล็กน้อยมิอาจเก็บเกี่ยวได้มาก อีกประโยคหนึ่งที่อยากจะนำมาไตร่ตรองณที่นี้ก็คือ พระเจ้าทรงรักผู้ที่ให้ด้วยใจยินดี ในชีวิตจริงเชื่อว่าเราทุกคนรักผู้ที่ให้ด้วยใจยินดีเช่นกัน โดยธรรมชาติเราก็รักคนร่าเริงอยู่แล้ว ถึงแม้เขาจะไม่แจกเงินก็ตาม เมื่อเราเห็นคนที่มีรอยยิ้มบนใบหน้า มีบทเพลงในหัวใจของเขา เราก็รู้สึกยินดีด้วย เพราะความยินดีเป็นเหมือนโรคติดต่อที่ส่งผลน่าชื่นชมต่อไปยังผู้อื่นด้วย เรารู้สึกชื่นชมกับลูกอมที่เด็กน้อยหยิบยื่นให้เราด้วยใจกว้างของเขา มากกว่าของขวัญชิ้นโตที่มีคนมอบให้โดยไม่ต้องเสียสละแม้แต่อย่างใด ท่านผู้ฟังครับวันนี้เราท่องประโยคนี้ตลอดวันเลยนะครับ พระเจ้าทรงรักผู้ที่ให้ด้วยใจยินดี เชื่อว่าชีวิตของเราจะแตกต่าง ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน